ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเคสของ บอร์ดพัดลมฮาตาริ รุ่น เอช ที เอช ที อะไรเนี่ย เอช ที เก้าหกสองหนึ่ง ตัวนี้มาด้วยอาการ กด on แล้วไฟกระพริบ นะฮะ แอล อี ดี speed กระพริบ แอล อี ดี ตัวนี้กระพริบ แล้วก็กด ทำงานตัวอื่นไม่ได้ อาการแบบนี้สันนิษฐานคร่าวๆได้เลยว่า capacitor ตัวสีส้มเนี่ยเสื่อม หรือว่าลดค่าลงนะฮะ ไม่สามารถเพิ่มกระแส เพื่อจะไปเลี้ยงวงจรได้ เพราะบอร์ดวงจรรุ่นนี้จัดมาแบบไม่มี ไอ ซี Regulate ไม่มีภาคจ่ายไฟที่เป็น ควบคุมด้วย ไอ ซี เขาก็จะใช้ capacitor ตัวนี้ หนึ่งตัวแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัว อ่าเป็นเป็นตัวช่วยเพิ่มลดแรงดัน เข้าสู่วงจรนะฮะ แล้วก็ให้ ไอ ซี ตัวนี้เป็นหน้าที่ control เพราะนั้นเมื่อไฟ C ตัวนี้เสื่อมไฟก็ไม่พอ พอไม่พอก็จะทำให้หลอด แอล อี ดี พวกนี้กระพริบ นะครับ ก็ไม่สามารถทำงานได้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนค่าไปแล้วนะฮะ ค่าเท่าเดิม หนึ่งไมโครฟาราด เดี๋ยวลอง test ดูนะฮะ จะเห็นว่า แอล อี ดี นิ่งนะครับ กด speed ได้นะฮะ ตั้งเวลาได้นะครับ ปุ่มธรรมชาติก็ทำงานได้ ปิด เปิด ปกติก่อนมาเนี่ย หลอดเนี้ยจะกระพริบนะฮะ ตอนที่มาใหม่ๆ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน capacitor ไปแล้ว วัดไฟที่ triac เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แล้วก็ปุ่มสวิงก็ มีไฟ เอ ซี ออกมา สองร้อยยี่สิบ กว่าโวลต์ ก็สรุปได้ว่าบอร์ดตัวนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ นะครับ โดยที่เราเปลี่ยน capacitor ตัวนี้ไปหนึ่งตัวนะครับ อาการแบบนี้ซ่อมไม่ยากครับ ก็พร้อมที่จะส่งคืนให้ลูกค้านะครับ มาจากชัยภูมิ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ